ก็ยังไม่ได้เซ็น
เดี๋ยวเซ็น โอเค เดี๋ยวนันอธิบายให้ฟังนะจ๊ะว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันนี้นะคะอยู่ในเล่มอันนี้เดี๋ยวแดนบอกนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าอันดับแรกเลยเดี๋ยวเราเซ็นเอกสารกันก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้คืออุปกรณ์ที่จะให้พี่ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเซ็นเอกสารก่อนเดี๋ยวนั้นขออนุญาตเก็บเอกสารบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านหน่อยค่ะ
สำเนาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ เอาไว้ในการจดทะเบียน
ต้องเซ็นชื่อเนาะยังไม่ได้เซ็นชื่อ
ใช่ค่ะเซ็นชื่อด้วยจ้ะ เห็นไหมพี่แป๊บเดียวเองเนาะ คือแบบทำแรนทำแบบว่าโอเคสั่งงานแบบแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายก็เรียบร้อยเลย
เออ
วันนี้วันที่23
23ค่ะ
กับ4ทับ เนาะเราเพิ่งเจอกันเมื่อวันไอ้นี่เองเนาะพี่เนาะ
วันอังคารใช่ไหม
วันนั้นค่ะ
<laughs> อังคาร
ใช
<laughs> อัง่ คารที่แล้ว